นี่คือสมาร์ทโฟนที่เบาและบางที่สุดตั้งแต่ Xiaomi เคยทำมาเลยครับ กับ Xiaomi 11 Lite 5G NE ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีสวยงามอย่างมากๆ เหมาะกับทุกแฟชั่นของเรา และกล้องหลังที่ใส่มาให้สูงสุดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แต่บางมากแบบนี้ฮะ หน้าจอก็ดีไม่แพ้กันนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้าห้า นิ้ว AMOLED ซึ่งรองรับ Dolby Vision HDR และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ กดสั่งซื้อกดดูโปรโมชั่นได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ไปดูรีวิวกันครับว่าเป็นอย่างไรกับ Xiaomi 11 Lite 5G NE สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ครับ ชื่อรุ่นนี้นะครับคือ Xiaomi 11 Lite 5G NE ฮะ เป็นสมาร์ทโฟนที่มีความบางเพียงแค่ หกจุดแปดหนึ่ง มิลลิเมตรและน้ำหนักที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กรัมครับ คือเบาบางอย่างมากๆนะฮะ จับถือนี่แบบสุดยอด ผมถูกใจมากๆกับเครื่องบางเบาแบบนี้ Xiaomi 11 Lite 5G NE เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ สี โดยเริ่มตั้งแต่สีดำ Truffle Black สีฟ้า Bubblegum Blue สีชมพู Peach Pink และสีขาวรุ่นพิเศษก็กลับมากับ Snowflake White ฝาหลังเนี่ยเป็นแบบกึ่งด้านกึ่งเงา ไม่เก็บรอยนิ้วมือได้ง่ายนัก และกล้องหลังที่ใส่มาให้ สาม ตัว วางมาที่มุมซ้ายบนของตัวเครื่อง จะเป็นกระจกที่แบบใสกว่า เงากว่า เพื่อตัดกับฝาหลังนั่นเอง แม้ตัวเครื่องจะมีความบางมากที่สุด และใส่กล้องหลังมาสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แต่จะเห็นว่าตัวกล้องเนี่ยไม่ได้นูนออกมาจากตัวเครื่องเยอะเลย ตัวเครื่องที่สวยงามตามสมัยนิยม และบางเบาทำให้เราสามารถพกพาได้ง่าย หยิบออกมาไม่เคอะเขิน และใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อมครับ ยิ่งสีที่เรามารีวิววันนี้นะครับคือ Peach Pink ใครที่เป็นสาวๆสายหวานหน่อยนะครับ แต่งตัวสีชมพูชมพู ผมว่านะครับเป็นเหมือนอ c เซสซอรี่ชิ้นหนึ่งที่เข้ากับการแต่งกายไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้รอบตัวเครื่องยังมาพร้อมกับปุ่ม power รองรับ Finger Scan แบบโค้งที่เนียนไปกับตัวเครื่อง เพื่องานดีไซน์ที่ปราณีต ด้านบนมาพร้อมกับไมค์ตัวที่สองสำหรับตัดเสียงรบกวน ไอ อาร์ Blaster สำหรับใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี-C และช่องใส่ซิมการ์ด ช่องที่สองสามารถใส่เป็นซิมการ์ด หรือเป็น micro SD card ก็ได้ และยังมาพร้อมกับลำโพงที่เป็น Dual Speaker ให้เสียงดังกังวานสะใจ ผูกมากับหน้าจอด้านหน้าแบบ Dot Display AMOLED Full เอช ดี Plus หกจุดห้าห้า นิ้ว ให้ความใหญ่ระดับเรือธง สีสันหน้าจอนี่ต้องบอกว่าเทพมากๆครับ สวย แน่น อิ่ม ไม่หลอกตา ที่รองรับทั้ง สิบ บิต True Color ดี ซี ไอ พี สาม Dolby Vision HDR และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วย มุมมองตัวหน้าจอค่อนข้างกว้างดีครับ หน้าจอนี้นะครับยังมาพร้อมกับ refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์และ Touch Sampling Rate ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ว้าว Touch Sampling Rate นี้นะครับทำให้คุณสามารถที่จะ touch หน้าจอได้รวดเร็วมากขึ้น การใช้งาน refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยถ้าแอปพลิเคชันรองรับเนี่ยก็เรียกว่าดูลื่นตาเนียนตามากขึ้นนะครับ ส่วนการเล่นเกมที่มี Touch Sampling Rate ที่สูงระดับนี้ทำให้คุณสามารถ touch หน้าจอ แล้วมันมีการตอบสนองที่รวดเร็วกว่านั่นเองครับสเปคฮาร์ดแวร์รอบนี้เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มแบบว้าวเลยนะครับสำหรับเครื่องระดับกลางแบบนี้ฮะตั้งแต่ชิปเซ็ต Qualcomm Snandragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ฮะ ความเร็วสูงสุดที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แบบ Octa Core นะครับ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ อันเนี้ยมีรุ่นย่อยอย่างไรนะครับ เดี๋ยวกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วกันครับว่า Xiaomi ประเทศไทยจะมีรุ่นย่อยไหนให้เลือกบ้างหรือเปล่านะครับ และการใช้งานตรงนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ที่ครอบด้วย M I U I สิบสองจุดห้าจุดหนึ่ง นั่นเอง และมี Dark Theme ให้ใช้นะครับ สามารถที่จะเปิดโหมด Reading ได้ถนอมสายตาต่างๆได้เลยนะครับณวันนี้เองผลทดสอบ Geekbench ไฟว์ ที่เราทดสอบมานะครับ ต้องบอกว่า ซี พี ยู ตัวแรงตัวนี้ที่ผมเคยพูดไว้นานแล้วทำผล Multi-Core นะครับได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฮะ ว้าว และการทดสอบ AnTuTu Benchmark นะครับได้ที่ สี่แสนแปดหมื่น กว่าๆเกือบ สี่แสนเก้าหมื่น คุณพระคุณเจ้า โดยที่การเล่นเกมวันนี้เนี่ยอาจจะขัดต่อความรู้สึกบางคนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า มันแปลกแตกต่างจากที่เราเคยทดสอบมาเลย เริ่มต้นตั้งแต่ Asphalt เก้า ครับ Asphalt เก้า เนี่ยแต่เดิมเราอาจจะรู้สึกว่าเครื่อง Xiaomi เล่นแล้วอาจจะมีอาการกระจึกกระจึกให้เห็น ในวันนี้เองนะครับ Xiaomi 11 Lite 5G NE ตัวนี้สามารถเล่นได้ลื่นมาก ดูเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหาว่าอวย คือแบบไม่ว่าฉาก sprint ใส่ฉากเบรกกดในตัดเปลี่ยนซีนต่างๆ เฮ้ยคุณมันลื่นจนเล่นสนุกมากๆอ่ะ และลำโพงที่เป็น Duo Speaker คู่เนี่ย มันขับเสียงออกมาได้เต็มอรรถรสมากๆเลยนะครับ หน้าจอ AMOLED ตัวนี้เดี๋ยวเราดูเกมต่อๆไปแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ Call of Duty Mobile เลย เขาสามารถปรับระดับ Max ได้นะครับ จากการทดสอบมา สีสันหน้าจอสวยดี อิ่ม สด แน่น มุมมองกว้าง และหน้าจอใหญ่ หกจุดห้าห้า นิ้วทำให้เวลาที่เล่นเนี่ย นิ้วก็ไม่ไปบดบังหน้าจอนะครับ แต่แต่แต่ผมก็ยังรู้สึกครับว่าบางครั้งเนี่ย การปัดกระบอกปืนนะครับ หรือว่าการจูนหน้าจอมันเนี่ย มันยังมีอยู่นิดหนึ่งนะฮะ เราขอขยายความต่อใน อาร์ โอ วี นะครับ การเล่น Call of Duty ไปอุณหภูมิมาอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ และร้อนสุดเนี่ยที่ สามสิบแปด บริเวณตรงชิปเซ็ตนะครับ อาร์ โอ วี ณวันนี้ยังไม่สามารถเปิด High Frame Rate ได้ เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเฟิร์มแวร์ ในอนาคตเนี่ยคิดว่าอย่างไรก็น่าจะมีpatch ออกมาอัปเดตรองรับนะครับ เพราะ ซี พี ยู ตัวนี้ค่อนข้างแรงมากๆ แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเกิดว่า ซี พี ยู แรงแล้ว แต่ตัวเครื่องบางเบา ที่ให้แบตเตอรี่มาเพียงแค่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น น่าสนใจครับไปลองกันเลย อาร์ วี ในที่เราทดสอบวันนี้นะครับ เปิดเป็น ห้า วี ห้า นะครับ เอช ดี นะครับ frame rate แน่นอนว่าเป็น สามสิบ เฟรม ก็เล่นได้ทั่วๆไปนะครับลื่นไหลดีไม่มีอาการกระตุกอะไรให้เราเห็นกด skill ต่างๆ หน้าจอตรงเป๊ะดีนะครับ จากการทดสอบมาเล่นไปทั้งหมด แปด นาทีกว่าๆ แบตเตอรี่ลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ว้าว เจ๋งมาก จูนได้ยังไงณวันนี้ สามสิบ เฟรมได้แบบนี้ อนาคต หกสิบ เฟรมเป็นอย่างไร ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวเรามาบอกกันนะฮะ ส่วนอุณหภูมิที่ออกมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ช่วงนี้ค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่ร้อนเลย เราต้องตบมือให้เสี่ยวหมี่ฮะ จัดการเรื่องนี้ได้ดีมากๆ โดยที่การเล่นเกมเนี่ยก็จะมีเกมเทอร์โบมาช่วยในเรื่องของการรีดพลังงานนะครับ แล้วก็ในการเคลียร์แอปเคลียร์แรมต่างๆด้วย เออ เจ๋งว่ะ ส่วน ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับ รองรับระดับ แอล วัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยทำให้สามารถดู Netflix ระดับ Full เอช ดี ได้อย่างไม่มีปัญหา มีคำถามหนึ่งที่หลายคนถามบ่อยนะฮะ ว่าชื่อรุ่นเป็น ห้าจี แล้วแบบนี้เนี่ยใช้ สามจี สี่จี ปกติได้หรือเปล่า ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ ห้าจี จะเป็นซิมปกติมาตรฐานทั่วไปก็สามารถใช้งานได้นะครับ และการชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับ ก็จะให้อะแดปเตอร์มาที่ สามสิบสาม วัตต์ในกล่องเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม อันนี้ถือว่าใจป้ำมากๆ เคสใสนะครับที่ใส่แล้วก็ถือว่าฟิตพอดีตัวดี และรวมถึงตัวแปลง ยู เอส บี ซี เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เพราะตัวเครื่องไม่ได้มีพอร์ตนี้มาให้ ก็ใครอยากใช้สายแบบเดิมอยู่ มีตัวแปลงมาให้ในกล่องนะครับ และกล้องหลังเนี่ยใส่มา สาม ตัวครบระยะเลยนะครับ กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องตัวที่สอง ultra wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องตัวที่สาม ห้า ล้านพิกเซล เป็น telemacro นั่นเอง การใช้งานที่ผมทดสอบมาเนี่ยมันให้ภาพที่ค่อนข้างมีความสวยงามและเอกลักษณ์ของ Xiaomi นะครับ คือจะมี sharpness ที่จัดนิดๆนะครับ เน้น contrast เยอะๆ การใช้ เอช ดี อาร์ หรือว่าการเปิดโหมด เอ ไอ ที่วิเคราะห์ซีนต่างๆเนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะเน้นเรื่องสีที่สดๆเหมือนกัน ตรงนี้ใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับ ในขณะที่ผิวของนางแบบนะครับ หรือว่าบุคคลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูใสดูเนียนนะครับ รอบนี้เนี่ยมีความอมชมพูที่เยอะพอสมควรเหมือนกัน นอกจากนี้ก็จะมีโหมดกล้องต่างๆที่ครอบคลุมเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หกสิบสี่ ล้านพิกเซล วิดีโอสั้น Vlog Panorama Slow Motion การเคลื่อนไหวเร็ว วิดีโอคู่ โคลน ซึ่งหลายๆตัวเนี่ยเคยรีวิวแล้วนะครับ ในสมาร์ทโฟน Xiaomi รุ่นอื่นๆนะฮะ หรือจะเป็นโหมด Pro นะครับที่ปรับค่า white balance speed shutter ไอ เอส โอ ต่างๆ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ และเรายังเลือกเลนส์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ wide ultra wide หรือว่า macro ด้วยในการถ่ายโหมดกลางคืนหรือที่แสงน้อยเนี่ยไว้วางใจได้ครับ กล้องหลักให้ f ไปที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า และ Night Mode จริงๆเนี่ยยังสามารถที่จะใช้เลนส์ที่เป็น Ultra Wide ถ่ายด้วยนะครับ จากการทดสอบมาก็พบว่า สีสันใช้ได้นะครับ คุณภาพก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแหละ อันนี้เนี่ยคุณลองตัดสินดูเองแล้วกันนะครับ และกล้องหน้าที่ให้มาในจอเจาะรูนี้นะครับระดับ ยี่สิบ ล้านพิกเซลครับ ผมมองว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างเน้นฟุ้งฟิ้งมากกว่านิดนะครับ มันจะมีความฟุ้งๆอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ เราจะมาใช้งานเป็น Portrait Mode กล้องหน้านะครับ หน้าชัดหลังเบลอก็ได้ หรือจะเป็นการใช้งานโหมดกลางคืน กล้องหน้าก็รองรับเช่นกัน ส่วนการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับ สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม และเรายังสามารถถ่ายโหมด Super Macro Video ได้ด้วย รวมถึงนะครับยังมีโหมดวิดีโอนิ่งนะครับ แต่ว่าจะถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ Full เอช ดี นะครับ วิดีโอจะเป็นอย่างไรไปรับชมกัน สเปคฮาร์ดแวร์เพิ่มเติมนะครับ ห้าจี เป็นแบบ Dual SIM นะครับ Bluetooth ห้าจุดสอง ส่วน Wi-Fi ที่รับได้นะครับ คลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อย เมกะบิต per sec นะฮะ มี Multifunction เอ็น เอฟ ซี ให้ใช้งานด้วยนะครับ รุ่นนี้สำหรับใครถามที่คลิปกันก่อนนะครับ และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Xiaomi 11 Lite 5G NE ครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่บางเบามากและหน้าจอสวย AMOLED รองรับระดับ Dolby Vision HDR ฮะ สีสันจะมีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ ความจุแรมรอมจะมีรุ่นย่อยอย่างไรบ้าง ราคาโปรโมชั่นเป็นอย่างไร กดดูกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Xiaomi วันนี้ผมพัดลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ